ข้อยอยู่ร้อยเอ็ด แต่ว่า บ้านตุข้อย มีสวนสละเดะพี่น้อง อันนี้มันหน้าบ้าน หน้าร้านค้าข้อย เดี๋ยวข้อยพาไปเบิ่ง ตรงข้ามเรือนข้อยนี่ เห็นบ่สวนสละบักใหญ่ ข้อยลืมมาถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่งแหม แต่กี้ อันนี้เพิ่นตัดออกไปแล้ว ตัดหน่วยมันออกไปแล้วเพิ่นแต่งกิ่ง อื้อ ให้เบิ่งเด้อ บักดกเลยเดะพี่น้อง ดกคักดกแหน่ อันนี้มัน อั่น หน่วยที่เพิ่นบ่เอาแล้วตัวนี้ ร้อยเอ็ดก็มีสวนสละเด้อ อันหมู่เพิ่นเอาไปนั่นมันสิพวงบักใหญ่ อื้อ มันสิมีแต่พวงใหญ่ใหญ่ อันนี้เหลือเพิ่นแล้วตัวนี้ อะ พวงมัน หวานหวาน โลแปดสิบบาทเพิ่นขาย พอกินอยู่ ข้อยก็ซื้อตลอดล่ะ ร้านข้อย